คุณหมอครับ ไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้ หัวใจพองโตพองโต เต้นผิดจังหวะตลอดเลยครับคุณหมอ
อ๋อ สงสัยคนป่วยคงจะดันทะลึ่งค่ะ อุ๊ย น่าจะออกกำลังกายหนักเกินไปหรือเปล่าคะ
เปล่านะหมอ เห็นหน้าหมอทีไรหัวใจเต้นแรงแรงเลยหมอ
งั้นหมอจะฉีดยาให้หัวใจหยุดก่อนนะ
ไม่นะหมอ ไม่เอานะหมอ แต่อยากให้หมอตรวจหัวใจนานๆหน่อย
ไม่ได้หรอกค่ะ ยังมีคนป่วยรออยู่อีกเยอะค่ะ งั้นหมอจะให้คนงานเขามาตรวจปั๊มหัวใจให้นะ
หัวใจเต้นปกติแล้วหมอ